มันมีแต่คนบ้าเท่านั้นนะครับ ที่ไม่สนว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่เขายังคิดว่าตัวเองทำได้อะคนเหล่านั้นอะ ถึงมีโอกาสในการสำเร็จ
เกิดจนอะ ไม่ผิด ตายจนอะคุณมีส่วน
คนบ้ากับอัจฉริยะมันคือเส้นบางๆครับ ก่อนสำเร็จอะบ้าสำเร็จปั๊บอัจฉริยะ
อืม
จริงนะ คนชอบบอกว่าโอ้ย CK แม่งรอบรู้ CK แม่งรู้เยอะจังเลย CK แม่งอัจฉริยะ มึงดูถูกกูไอ้สัตว์ ผมมีกฎที่ผมพูดในทุกสัมภาษณ์ของผมนะครับว่าถ้าผมไม่สามารถซื้อบางสิ่งบางอย่างได้10รอบผมจะไม่ซื้อ ทุกอย่างคือผมมองมันแบบทุกอย่างเป็น10รอบหมดเลย
อืม
ถ้าสมมติผมอยากไปญี่ปุ่นเที่ยวญี่ปุ่นรอบนี้ต้องใช้งบ 50,000 มี 500,000 ไหม
อืม
ไม่มีไม่ไปอ่ะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันคือตัวตนเราในวันนี้แหละเราทำอะไรไปเรารับกับอะไรไปก็ตามนั้นนะแต่คำถามคือวันข้างหน้าคุณจะเป็นใครถูกไหมคุณซื่อสัตย์กับตัวเองในอนาคตหรือเปล่าสมมติว่าวันนี้คุณเป็นคนจนคุณบอกว่าอยากจะรวยคุณรู้ไหมว่าคนรวยเขาทำตัวยังไงแล้วคุณซื่อสัตย์กับคนคนนั้นไหมหรือ
ถ้าคุณซื้อบางสิ่งบางอย่างเพื่อความการยอมรับของคนอื่นนี่คือโง่ที่สุดเลยโง่ผมพูดได้เต็มปากเลยโคตรโง่เลยถ้าคุณซื้อบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คนอื่นยอมรับนะ
อืมอืม
คุณนี่โคตรไร้ค่าเลย
อืม
ถ้าคุณอยากให้เพื่อนคบเพราะคุณมีวัตถุนะคุณนี่โคตรไร้ค่าเลยเพราะเพื่อนไม่ได้รักคุณเพื่อนไม่ได้ชอบคุณ
อืม
เพื่อนมองคุณมีค่าเพราะคุณมีวัตถุแปลว่าคุณไม่มีวัตถุแล้วคุณเพื่อนไม่คบเนี่ย
อืม อืม
คุณนี่ โคตรบัดซบอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
so คุณต้องเข้าใจก่อนว่าแบบตัวเองอ่ะเป้าหมายชีวิตคืออะไร คนชอบบอกว่าโอ้ย CK แม่งรอบรู้ CK แม่งรู้เยอะจังเลย CK แม่งอัจฉริยะ มึงดูถูกกูไอ้สัตว์ จริง เพราะเขาให้ค่าสิ่งที่เป็น output ของ I อ่ะแต่รู้ว่าเบื้องหลัง output นั้นคือ input นะเว้ย
อืมอืมเพราะเราพยายามขนาดไหน
I ใช้เวลากับอะไรอ่ะ I ใช้เวลากับอะไรอ่ะ right I ทำงานตั้งแต่ I ตื่นนอน I ทำงานถึงวันก่อน I นอน I ทำงานทุกวันอ่ะไม่เคยพลาดสักวันอ่ะเสาร์อาทิตย์คือวันไหน I ไม่รู้วันนี้คือวันอะไรวะวันพุธ
วันพุธค่ะวันพุธค่ะ
พฤหัส I ยังจำไม่ได้เลยวันคือวันอะไร I ทำงานทุกวันไอ้เหี้ยปะ I ทำงานทุกวันอ่ะ I work every day I เสพข่าว every day you ถามไอ้เรื่อง Google Amazon Nvidia Tesla Earnings Report I รู้ทุกเรื่องอะทำไมอะเพราะ I ไม่เอาเวลาไปเสพดาราคนนู้นเนี่ย I ไม่เอาเวลาไปดูซีรีส์เกาหลีไง I don't get it right I ไม่เอาเวลาไปแบบไปจิ้นซีรีส์วายไง right I ไม่เอาเวลาไปแบบ ไปทำสิ่งที่คุณทำอะ
คนที่เขาพัฒนาตัวเองไปถึงความร่ำรวยจริงๆเขาไม่ต้องถามคนอื่นว่าจะรวยต้องทำยังไงพี่พูดแล้วอาจจะดูแอบสแต็กนิดนึงนะความหมายคืออ่ะพี่คุยอย่าง CK คุยกับหลายๆคนอย่างเงี้ยเขาไม่เคยเดินไปถามหรอกมั้ง
ว่ารวยยังไง
ถูกไหมแต่เขานั่งหาหนทางของเขาเสมอเขาลองเขา try เขาล้มเขาเปลี่ยนเขาปรับเขาสู้ไม่ถอยพี่ก็คำตอบพี่อาจจะดูใจร้ายไงว่าถ้าคุณถามพี่หนุ่มว่าอยากรวยทำยังไงแสดงว่า วิธีคิดคุณยังไม่เริ่มคล้ายคนรวยเลยไม่รู้
ถ้าคุณอยากจะพัฒนาชีวิตตัวเอง หวังว่าข้อมูลพวกนี้คุณฟังและสามารถพัฒนาชีวิตตัวเองได้ถ้าคุณไม่อยาก ถ้าคุณโลกแคบ ผมไม่มีสิทธิ์ในการบอกคุณว่าคุณต้องคิดยังไงอยู่แล้ว มันเป็นสิทธิ์ของเขาไม่ใช่สิทธิ์ของผม คิดตามสบายเลยครับถ้าคุณคิดว่าผมไม่สำเร็จเพราะว่าผมจน เกิดมายากจนเกิดไม่มีต้นทุนการศึกษาไม่ดีการบ้านเราสกปรกถ้าคิดอย่างนี้จงคิดต่อไปครับแต่ผมมั่นใจแล้วว่าคุณจะไม่สำเร็จแน่ๆ It's okay อย่างนี้ผมพูดตลอดเวลาครับเกิดจนน่ะ ไม่ผิด ตายจนน่ะคุณมีส่วน
เราตัวเล็กๆจะไปทำอะไรได้
ทำการเมืองบ้านเราสกปรกโอ้นายกเราแย่ขนาดนี้ โอ้นายกเราเปลี่ยนบ่อยขนาดนี้เราจะไป ถ้าคุณคิดอย่างนี้นะคุณก็คงไม่สำเร็จจริงๆครับผมบอกคุณเลยถ้าคุณคิดอย่างนี้นะ ผมสรุปให้คุณเลยถูกครับ คุณถูกต้อง คุณจะไม่สำเร็จครับ เพราะมันมีแต่คนบ้าเท่านั้นนะครับ ที่ไม่สนว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่เขายังคิดว่าตัวเองทำได้ คนเหล่านั้น ถึงมีโอกาสในการสำเร็จ
ถ้าถามว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณต้องไม่เอาออกจากหัวคุณไปเลยก็คือความคิดตลอดเวลาว่าจะทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้นแต่คิดอย่างเดียวมันไม่พอนะสองคุณต้องหาทางเนี่ยนะครับการเรียนรู้ต่างๆมันมีอยู่เยอะมากแล้วง่ายกว่าในอดีตเยอะมากคุณจะนั่งฟังนะครับนั่งเรียนไปนั่งคุยนะครับหรือลองทำเนาะอะไรก็ได้ครับที่มันจะทำให้เกิดการเริ่มต้นสิ่งที่ยากที่สุดของมนุษย์เวลาคิดจะทำอะไรมันคือการเริ่มต้นมันเหมือนตอนที่เรากลัวจะเปียกฝนอะเนาะเราก็จะวิ่งหลบนิดๆหน่อยๆฝนเริ่มโปรยลงมาแล้วแต่พอมันเปียกปุ๊บเราไม่กลัวแล้วเราก็ปล่อยเปียกได้เลยเพราะฉะนั้น คิดฝันอะไรเนาะอยากลองทำอะไรทำเลย อย่ามัวแต่เล็งลองแล้วก็เมื่อตั้งใจจะทำอะไรใส่มันให้สุด
คนอ่ะหลายๆคนชอบเข้าใจผิด เราชอบคิดว่าไอ้คนที่ประสบความสำเร็จอ่ะไอ้เมสซี่เนี่ยโรนัลโดเนี่ย โรเจอร์เฟเดอเรอร์เนี่ย แม่งต้องมีสิ่งที่เราไม่มี ผิด ความคิดเนี้ยผิด เขาเข้าใจผิดแล้ว ไอ้พวกเนี้ยเมสซี่โรนัลโดเฟเดอเรอร์เนี่ย อีลอนมัสก์เนี่ย พวกแม่งมันไม่ได้มีสิ่งที่เราไม่มีหรอก แต่เรามีสิ่งที่แม่งไม่มี คือเรา เหนื่อย เราเหนื่อยแล้วเราหยุด เราเหนื่อยแล้วเราพัก
เราพักเราหยุด
เราเหนื่อยแล้วเราสงสารตัวเอง แต่ไอ้พวกแม่งเนี่ย มันไม่เคยหยุด มันเหนื่อยขนาดไหนมันไม่เคยหยุด คนภายนอกมองเข้าไปแม่งยังซ้อมอยู่เลยวะ ตื่นตี 4เลยเหรอวะ
เออทำได้ไง
ทำงานหนักทุกวันเลยเหรออยู่ทำงานทุกวันเลยเหรอวะ
ค่ะ
เราคนทั่วไปคงไม่เข้าใจ แต่พอเป็นตัวเขาเขา ก็จะบอกว่าเออกูไม่เหนื่อย กูไม่รู้สึกเลย
ใจไม่ใช่ว่าทำแล้วต้องสำเร็จ ถึงทำแล้วไม่สำเร็จแต่ถ้าคุณทำเต็มที่อย่างน้อยตอนนี้คุณแก่แล้วคุณพูดได้เต็มปากว่าอย่างน้อยผมลองทุกอย่างแล้วผมไม่เสียดายเพราะผมลองมาแล้ว
อืม
ถึงไม่สำเร็จก็แล้วแต่อย่างน้อยผมลองดู ถูกไหม
ถูกครับ
ส่วนวันนี้ถ้าเรามีตัวเลือกหลายๆอย่างเฮ้ยไม่รู้ทำอันนี้ดีหรือทำอันนู้นดีหรือทำอีกอันหนึ่งดีถามตัวเองครับว่าอันไหนถ้าไม่ได้ทำอ่ะ
เสียดายสุด
ตอนแก่เราจะเสียดายมากที่สุด
อืม
ทำอันนั้นแหละ
ล้มเหลวแล้วทำไม คำว่าแล้วทำไมแปลว่าแล้วไงอ่ะ คือ มันไม่เสมอไปหรอกที่คุณจะประสบความสำเร็จ แต่ปัญหาคือถ้าคุณไม่ลองทำเหี้ยอะไรแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ไงวะ
สังคมไม่ให้ค่าคนที่ ไม่มีอะไรที่จะมอบให้เขา สังคมไม่สนว่าคุณสูงขนาดไหนและสังคมก็ไม่สงสารคุณด้วย สังคมไม่สนคุณจะนอนใต้สะพานไม่นอนใต้สะพาน สังคมไม่สนว่าคุณเคยนอนข้างถนนหรือเปล่า สังคมไม่สนว่าพ่อแม่คุณติดหนี้หรือเปล่าสังคมไม่สนว่าคุณติดยาหรือเปล่าสังคมไม่สนว่า คุณได้เกิดมาได้เรียนหรือไม่ได้เรียนสังคมไม่แคร์ fuck off ใส่สังคมอ่ะ คนที่โหดร้ายไม่ใช่ผม คนที่โหดร้ายคือสังคมซึ่งคุณก็คือหนึ่งในสังคม คืออะไรรู้ปะ สังคมแคร์แค่อย่างเดียว คุณมีอะไรให้สังคมบ้าง
วันนี้คุณไม่มีไฟคุณไม่มีไฟได้ง่ายมันแปลว่าคุณยังไม่รักเป้าคุณเพียงพอเว้ย หรือจริงๆนี่เป้านี้มันไม่ได้เป้าของคุณพ่อแม่บอกว่าต้องซื้อบ้าน คอยบอกว่าต้องเก็บเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้านให้เขาจ่ายหนี้ให้พ่อแม่แล้วว่ากันไปคุณไม่รักฝันนี้เพียงพออ่ะคุณก็เลยไม่มีไฟในการไปต่อ ถ้าคุณรักบางสิ่งบางอย่างเพียงพอนะคุณจะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้แหละเหมือนกับที่แม่ทำให้กับลูก
ยังไม่มีจริงครับเอาว่าเอาตรงๆจากใจนะ ผมยังไม่เคยเห็นคนรวยจากแบบ รวยเร็วอ่ะแบบรวยเร็วแบบว่าเร็วแบบ รวยแบบไม่ต้อง work hard อ่ะผมยังไม่เคยเจอใครที่รวยแบบไม่ต้องศึกษารวยแบบไม่ต้องทำการบ้าน คือ ภายคุณว่าคุณจัดคุณจากภายนอกเนาะว่าแบบโอ้คนนี้แบบ30กว่าก็รวยแล้วแต่คุณไม่ได้รู้เบื้องหลังนี่ว่าเขาใช้เวลากี่ชั่วโมงอ่ะกี่ปีอ่ะในการลองผิดลองถูกศึกษา right ผมว่านั่นคือปัจจัยสำคัญคือว่ามันไม่มีรวยเร็วครับ if you want to be rich แปลว่าคุณต้องรู้มากคนอื่นคุณต้องทำมากคนอื่นคนที่รวยไม่ได้มีแค่คนครับ คุณมองรอบข้างคนสิ พันคนร้อยคนแสนคนเนี่ยรอบข้างคุณเนี่ยดูมหาลัยสิคนที่ทุกคนที่รับปริญญาทุกคนอยากรวยหมด